รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับ สถานการณ์ภาคใต้จังหวัดสงขลา 25-26 ปีไม่เคยเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะครับ สภาวะน้ำท่วมจนเกือบเรียกว่าไปถึงชั้น2รถราหลังคามิดหมดเหมยเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ เรียกว่าพี่น้องประชาชนลำบากมากผู้เฒ่าผู้แก่เด็กผู้สูงเด็ก ผู้ชราผู้สูงวัยคนเป็นโรคหัวใจนะครับแล้วก็ทราบข่าวมาว่ามีเสียชีวิตกันยกทั้งครอบครัวเลย เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านประธานสภาหอการค้าจังหวัดสงขลานะครับท่านทรงพลจังศิริวัฒนธำรงนะครับไม่ทราบว่าท่านอยู่ในสายกับเราแล้วหรือยังครับสวัสดีครับท่านทรงพลครับ
สวัสดีครับอาจารย์ไชยาสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับท่านครับอยากจะกราบเรียนถามว่าสภาวะการเนี่ย ซึ่งท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยก็ลงไปคุณธรรมนัสพรหมเผ่าก็ลงไปคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ไปเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยจังหวัดสงขลาผมเพิ่งไปสงขลาไปหาดใหญ่มาเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับอยากจะเรียนถามท่านทรงพลว่าสภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้เนี่ยเห็นบอกตลาดกิมหยงเนี่ยโละสินค้ามหาศาลเลยเนี่ยนะครับสภาวะเศรษฐกิจส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมต่อพี่น้องประชาชนครับท่านครับ
ก็หลังจากเหตุมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่หาดใหญ่นะครับผมว่าสภาพเศรษฐกิจของเราเนี่ยคือมันเหมือนถูกชัตดาวน์ไปเลยเพราะว่า
โอ้
ในวงการน้ำท่วมเนี่ยมันทำให้เรา ความเสียหายมันหนักมากกว่าเราจะมาตั้งหลักเปิดร้านเปิดกิจการได้เนี่ยต้องใช้เวลาโดยเฉพาะธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมสูงนะครับ
ครับ อืม
อย่างเช่นธุรกิจบางแห่งเนี่ยชั้นหนึ่งนิดๆเลยแล้วก็ขึ้นของอย่างตัวอย่างของผมเองนะครับผมมีออฟฟิศเปิดเป็นบริษัทธุรกิจรับเหมาก่อสร้างออฟฟิศผมขึ้นถึงชั้นสอง
โอ้โห
ห้องทำงานผมที่ชั้นสองก็โดนนะ
ครับ
ก็เท่ากับว่า ชั้นหนึ่งก็คือเป็นชั้นที่มี อุปกรณ์สำนักงาน ทุกอย่างอยู่ตรงนั้นก็เสียหายอยู่แล้วแล้วขึ้นมาถึงห้องทำงานผู้บริหารในพวกนี้ด้วยผมว่ามันกระทบหมดโดยไม่ใช่ของผมอย่างเดียวมันเป็นของพี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างที่ได้รับผลกระทบจากภัยอุทกภัยครั้งนี้ซึ่งความหมายคือว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยแทบจะต้องสร้างสินทรัพย์สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่จากที่เคยทำมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
ภายในช่วง3วันเนี่ยน้ำพัดหายไปหมดเลยครับก็คือว่า
สามวัน
รถก็ไม่มีครับรถจักรยานพาหนะจะมาทำงานก็ไม่มี
อืม
บ้านตัวเองก็ไม่มีสมบัติแล้วต้องมาสร้างใหม่หมดที่ทำงานก็ต้องเซตทุกอย่างใหม่ไม่ว่าจะโต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์ระบบต่างๆต้อง set up ทุกอย่างใหม่เพราะว่า ของจมน้ำไปหมดแล้ว
ครับ
ตรงนี้เป็นความท้าทายของ หาดใหญ่มากครับว่าเราจะกลับมาให้เหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมได้ยังไงในสภาวะการแบบนี้เพราะมันส่งผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจเนี่ยมากมายมหาศาลต้องบอกอาจารย์ชยาอย่างนี้ครับว่าก่อนที่จะเกิดเหตุอุทกภัยเนี่ยหาดใหญ่และสงขลาครับกำลังอยู่ในเส้นทางแทร็กที่เรียกว่า กราฟขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพในการจัดงานใหญ่ๆของประเทศหลายงาน
อืม ถูกต้องครับ
ช่วงวันที่ 21-23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ซึ่งหอการค้าสงขลาผมเป็นเจ้าภาพในการจัดรับหอการค้าทั้งประเทศมาประชุมที่นี่
อืม
ปรากฏว่าเราจัดได้แค่คืนวันแรกวันเดียวครับวันที่ 21 ในงานเลี้ยงรับรองที่ห้างเซ็นทรัล หลังจากนั้นกลายเป็นน้ำเริ่มฝนตกน้ำท่วมเส้นปิดเส้นทางจราจรเราต้องรีบอพยพลำเลียงผู้ร่วมสัมมนากลับกรุงเทพเร่งด่วนภายใน2วันช่วง 22 23 หลังจากนั้นวันที่
อ๋อ
24 น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่อีก คือเรียกว่ามันวิกฤตซ้ำวิกฤตซ้อนเลยนะครับงานเราจัดไม่ได้แล้วน้ำท่วมครั้งนี้มันทำให้ภาพของการที่เรา กำลังไปได้ดีไม่ว่าเราจัดงานสัมมนาเดือนหน้าจะมีซีเกม
ใช่
กระทบหมดเลยรวมทั้ง
ใช่ใช่
เราเพิ่งได้รับการประกาศเป็นหนึ่งในเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหาร
ครับ
Creative City Network ของ UNESCO
ครับครับ
ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเชื่อมโยงความเป็นเมืองสร้างสรรค์กับเมืองอื่นทั่วโลกได้200กว่าประเทศ
อา
ก็จบเหมือนกันก็แทนที่เราจะขับเคลื่อนตรงนี้ได้ต่อภาพกำลังดีๆ กลายเป็นตอนนี้กลายเป็นทุกอย่างมันต้อง set zero มาตั้งต้นกันใหม่ครับมันกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับเยอะมากครับ
อืม ทีนี้อย่างเงี้ยท่านทรงพลครับก็คือว่าจากข่าวคราวที่ผมได้มาเนี่ยสับสนมากว่ามีผู้เสียชีวิตไปเนี่ยผู้อพยพเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าบางท่านก็บอกว่าเกือบแสนเกือบเรียกว่าเกือบพันรายบางรายการก็บอกว่า500รายเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตกับผู้ที่อพยพเนี่ยนะครับเรียกว่าประมาณ120,000กว่าชีวิตเนี่ย ตัวเลขที่แท้จริงซึ่งท่านก็เป็นประธานสภาหอการค้าจังหวัดสงขลาเนี่ยผลกระทบที่ได้รับเนี่ยแล้วเราก็เสียใจมากนะครับมันไม่เคยเกิดขึ้นเป็นมหาอุทกภัยเลยนะครับรัฐบาลก็โดนถล่มเละพอสมควรอยากจะเรียนถามท่านทรงพลว่า ในสภาวะผู้เสียชีวิตกับผู้ที่อพยพเนี่ยนะครับ มีจำนวนสักเท่าไหร่ครับท่านครับ
คือเอาเป็นข้อมูลมันก็มีข้อมูลแบบเป็นทางการถ้าเราได้ยินข้อมูลแบบทางการเราก็ได้ยินข้อมูลผู้เสียชีวิตหลักร้อยร้อยกว่าศพถูกไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็แค่ร้อยกว่าศพนี้ก็ถือแย่มากแล้วแต่ว่าถ้าเรามองจากคนที่ไปทำงานถ้าคุยกับกู้ภัยคุยกับหน่วยงานที่ไปคอยเก็บเนี่ย ผมว่าตัวเลขมันไม่ใช่แค่นั้นก็จะเท่าที่ตัวเลขแต่ผมไม่สามารถรวบรวมตัวเลขที่แท้จริงได้นะครับเพราะว่า
อืม
ในคณะแพทยศาสตร์ที่มีห้องดับจิตที่เป็นสถานที่รับศพตรงนี้มานะครับก็ไม่ได้เปิดเผยตัวเลขได้นะครับเขาก็ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดแต่ว่าตัวเลขที่เราคาดการณ์เนี่ยผมว่าหลายร้อยศพครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับ คือ
มันไม่ใช่ว่าหลักร้อยต้นๆแน่นอนครับเพราะว่า
ครับ
ไป หลายพื้นที่ที่ความช่วยเหลือเข้าไปไม่ทันเข้าไปไม่ถึงเนี่ย เขาได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุอุทกภัยครั้งนี้ซึ่งเราก็เสียใจอย่างว่าช่วงที่เกิดเหตุทางหอการค้าเองเราก็พยายามไปประสานหาเรือเอกชนในเรื่องของ
อืม อืมอืม
เรือเจ็ตสกีที่จะบุกเข้าไปตามสถานที่ต่างๆที่เราได้รับรู้มาแจ้งเหตุมาช่วยกับทางการอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อยแต่ว่าทั้งหอการค้าและเครือข่ายผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YC สงขลาเนี่ยเราพยายามเต็มที่ลดการสูญเสียไม่ให้เกิดขึ้นกับเมืองเราเพราะว่าเราเองก็ทนไม่ได้ครับในฐานะเราเป็นคนหาดใหญ่เราได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเสียงคนบ่นหิวข้าวไม่ได้ข้าวกินน้ำมา3 วัน 5 วันนี้
โอ้โฮ
เรารู้สึกว่าเราต้องทำยังไงมันต้องถึงมือเขาให้ได้เราก็เป็นห่วงแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เราปล่อยคนเขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ว่าคนหาดใหญ่เองหรือนักท่องเที่ยวที่ติดค้างในหาดใหญ่เนี่ย เราไม่อยากให้เป็นภาพอย่างนั้นเราพยายามทำทุกวิถีทางก็ เราก็ได้ทำในช่วงเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนจะน้ำลดช่วยไปได้ หลายหลายคนเหมือนกันนะฮะแต่ว่า
ครับ
ในส่วนของคนที่ช่วยไม่ได้ในเส้นทางบางเส้นที่ช่วยไม่ได้เนี่ย ก็ต้องขอแสดงความเสียใจจริงๆครับเพราะว่า จำนวนความต้องการความช่วยเหลือมันมีมากกว่าทรัพยากรทั้งหมดที่มีแล้วก็
ถูกต้องครับ
ความยากของงานทั้งหมดเนี่ยคือมันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ถ้าตรงนี้สามารถถอดบทเรียนได้เลยคือกู้ภัยมาจากต่างพื้นที่นะครับมาเสร็จเขาไม่รู้ว่าเส้นทางหาดใหญ่ตรงไหนคืออะไรเขารับโจทย์มาแค่ว่าคนที่เขาติดต่อมาครั้งแรกว่าอยากให้มากู้ภัยเพื่อนเขาติดน้ำตรงนี้มาด้วยหน่อยได้ไหมพอเขาไปช่วยตรงนั้นเสร็จแล้วเคสต่อไปเขาไม่รู้ไปไหนเพราะเขาไม่รู้จักแล้วเขาไม่รู้ไปรับงานที่ไหน
อา โอ้โฮ
นั่นคือระบบของความผิดพลาดในการทำการสื่อสารประชาสัมพันธ์ตรงนี้มันยังไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าเรามีกู้ภัยเข้ามาจากทุกพื้นที่ทั้งประเทศช่วยระดมมาที่นี่แต่ในส่วนของกองบัญชาการเนี่ยเขาก็มีการตั้งศูนย์แล้วก็มีการกระจายกำลังไปช่วยเหลือซึ่งออกจากมทบ
บกพร่องยังบกพร่อง
42 ที่
ถูกต้อง
ค่ายเสนาณรงค์ก็ไปช่วยตามเขตต่างๆเขาก็มีการแบ่งโซนแบ่งเขตแต่ว่าส
ครับครั่บ
วนที่มันขาดนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มีการทำงานตัวการซิงค์ข้อมูลระหว่างคนทำงานร่วมกันในระหว่างกู้ภัย คณะต่างๆกับศูนย์ข้อมูลเนี่ยมันไม่มีการแชร์ข้อมูลที่ทำให้เขากระจายงานกันต่อได้ว่าเขตนี้ถ้ากู้ภัยมาไปช่วยตรงนี้นะตรงนี้มีคนต้องการเขาร้องเรียนมาทางการยังไปไม่ได้
โอ้โฮ
มันยังไม่มีการ synchronize ข้อมูลตรงนี้มันทำให้การช่วยเหลือทุกอย่างมันเลยไปได้ไม่ทัน
คืออย่าง ครับคืออย่างนี้ครับ ครับท่านทรงพลครับคืออย่างนี้ครับรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าถามว่าในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยรัฐบาลก็แน่นอนนะครับก็พยายามช่วยเหลือแต่ก็เนี่ยเพิ่งอยู่ไม่กี่เดือนแล้วโดนถล่มเละเทะเลยว่าบริหารจัดการไม่เป็นนะครับท่านสุปจีรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ลงไปใครต่อใครก็ลงไปเนี่ยอยากจะเรียนถามท่านทรงพลอย่างนี้นะครับว่าการช่วยเหลือเนี่ยเพียงพอไหมครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณก็ลงไปใครต่อใครลงไปกันเยอะแยะมากแต่ก็โดนถล่มกันหมดเนี่ยนะฮะอยากจะเรียนถามท่านทรงพลว่าการช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยอย่างที่ท่านบอกมทบ42ทหารก็ช่วยมันคือมันไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้คือในรอบ 25-26 ปีเนี่ยอยากจะเรียนถามท่านทรงพลว่าเงินช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยแล้วก็ผู้บริจาคเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะบริจาคช่วยเหลือบรรดาเรื่องน้ำเนี่ยนะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ True TNN 16เนี่ยเงินเพียงพอไหมครับท่านครับ
คือผมว่าเรื่องของความช่วยเหลือน้ำใจที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศหลั่งไหลเข้ามาที่จังหวัดสงขลาที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยผมว่าตรงนี้มันก็มาถือว่าช่วยเยียวยาให้พวกเราในเฟสแรกในช่วงตอนประสบเหตุภัยน้ำท่วมนะครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าเม็ดเงินตรงนี้เพียงพอไหมเราต้องขึ้นว่าผู้ได้รับผลกระทบเม็ดเงินตกถึงเขาแค่ไหนเงินบริจาคส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบที่ไปซื้อของมาให้อาหารให้ข้าวถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือว่ายารักษาโรคแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เขามีรายได้หรือประทังชีวิตเขาในเรื่องของการเป็นอยู่ในอนาคต
อืม นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นในเฟสอย่างนี้เรื่องเงินบริจาคผมว่ามันไม่ได้ cover ได้อยู่แล้วนะครับไม่เพียงพออยู่แล้วครับเพราะว่าต่อให้บริจาคกี่สิบล้านมันก็ยังไม่พอกับต่อความเป็นอยู่ประชากรครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบในหาดใหญ่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในส่วนที่มันต้องได้รับการ
อืม
cover ตรงนี้ มันก็ต้องเป็นในตัวในส่วนของ เงินของภาครัฐที่ต้องส่วน ภาครัฐให้มาครับไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
จะเป็นที่เงินบริจาคแล้วมาช่วยให้คนฟื้นได้ในส่วนเงินภาครัฐที่ให้มาในเรื่องของการปภ.ที่ให้สตาร์ทเริ่มต้นที่ครอบครัวละ 9,000 บาทนะครับก็ตรงนี้ได้ตรงนี้ผมพูดตรงๆว่า
ครับ ไม่พอหรอก
มันเป็น น้ำจิ้มอย่างฮะมันเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ 9,000 บาทแป๊บเดียวก็หมดถ้าเทียบกับความเสียหายของพี่น้องประชาชนที่ข้าวของเครื่องใช้ไม่เหลือเหลือแต่ตัวครับเหลือแต่ตัวเสื้อผ้าตัวเดียวที่เปียกน้ำออกมา
ถูกต้อง <laughs> อืม โอ้โห
เครื่องนอนก็ไม่มีฟูกนอนก็ไม่มีหมอนไม่มีรถมอเตอร์ไซค์จมน้ำ
ครับ
บ้านจะออกไปหาข้าวกินก็ต้องเดินเท้า
ครับ
คือตอนนี้ภาวะมันอยู่แบบนั้นคือทุกอย่างเขาเหมือนคนหมดเนื้อหมดตัวอย่างนั้นเลยครับ
ครับทีเนี้ย
ในการ ที่ต้องกลับมาอยู่ในสภาพเริ่มต้นใหม่หลังจากภัยน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่รัฐบาลให้มา 9,000 บาทเนี่ยผมว่ามันไม่เพียงพออยู่แล้วแต่นั้นเป็น
ไม่พอหรอกฮะ ไม่พอหรอกครับ
กฎระเบียบของเขาที่ปภ.เขาจะให้ในเคสนี้ก็ไปตามเรื่องตามราวเขาแต่ว่าในส่วนที่จะต้องอัดฉีดเม็ดเงินผมก็ได้นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปครับว่าเราไม่ได้แค่ต้องการความเห็นใจแต่เราต้องการการที่อัดฉีดกระตุ้นให้หาดใหญ่เนี่ยกลับมาได้ยิ่งใหญ่กว่าอีกครั้งหนึ่งให้ใหญ่กว่าอีกครั้งเพราะว่าอะไรฮะหาดใหญ่เป็นหนึ่งในเมืองหลักทางเศรษฐกิจของภาคใต้จังหวัดสงขลาเรามี
อา ถูกต้องทางภาคใต้
GDP อันดับหนึ่งของ
อืม
14 จังหวัดภาคใต้และหาดใหญ่ก็เป็น
ครับ
อำเภอที่ contribute เศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 45% ของจังหวัดสงขลา
ครับ
ตรงนี้เลยมองว่าถ้าเราปล่อยหาดใหญ่ล้มแล้วใช้เม็ดเงินมาช่วยเหลือเยียวยาที่มันไม่หนักไม่รุนแรงพอ
อา
ซึ่งตรงนี้ผมได้เสนอไปแล้วว่ามันก็เหมือนไอ้ quick big win ที่ท่านรัฐมนตรีเอกนิติบอกแต่เราควรจะเรียกว่า quick Big Recovery ขึ้นมาให้มัน Recovery อย่างยิ่งใหญ่และรวดเร็วรุนแรงนั่นคือมันถึง Impact ได้
ครับ
แต่เราไม่สามารถเอาเม็ดเงินเล็กๆน้อยๆมาหว่านเข้าไปแล้วคนจะฟื้นได้ไม่มีทางเลยฮะ
ลำบากฮะลำบาก
ในภาคธุรกิจครับภาคธุรกิจเสียหายมากนี่คือที่ผมพูดเท้าความไปเมื่อสักครู่เป็นภาคพี่น้องประชาชนภาคธุรกิจเนี่ยเสียหายมากๆครับสินทรัพย์
การเสียหายเนี่ยท่านทรงพลนะ
จมน้ำ
ค่าเสียหายเนี่ยตกแล้วประมาณตกเท่าไหร่ครับเห็นบอกว่าตกประมาณ500,000กว่าล้านบาทเนี่ยไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านครับ
คือตัวเลขเชิงเศรษฐกิจนี่มันก็ประเมินยากนะครับถ้าตัวเลขเรามองกันถึง500,000 กว่าล้านนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาดีประเมินยังไงแต่ว่าถ้านับถึง ศักยภาพproductivity ที่gross productivity ที่จังหวัดสงขลาผลิตได้ปีหนึ่งได้ 250,000 ล้านแต่ถ้าเราบอกว่าเสียไปถึง
อืม
500,000 ล้านแสดงว่า2เท่าและมากกว่าอำเภอใหญ่มากกว่าจังหวัดสงขลาด้วยนี่ผมก็เลยไม่รู้ที่มาที่ข่าวออกนะครับแต่ว่า
ครับ เข้าใจฮะ
ถ้าในมุมมองผม ผมมองว่าเบื้องต้นน่ะหลักหมื่นหลัก 25,000 ล้านขึ้นไปแน่นอนอยู่แล้วเพราะตอนนี้
โอ้โห
สเกลตอนปี 53 เนี่ย 17,000 ล้านประเมินว่าความเสียหายแต่ปีนี้หนักกว่านั้นผมว่าไม่ต่ำกว่า 2-3 เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้สเกลความเสียหายเพราะว่าปีนั้นยังมีการขนย้ายทรัพย์สินกันทันนะ
โอ้โห
ปีนี้ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการหรือคนทั่วไปไม่รู้เรื่องเลยว่าจะต้องย้ายเพราะคิดว่าไม่ท่วม
อ่า อ่า
สุดท้ายน้ำมันท่วมทั้งเมืองและท่วมสูงมาก
ครับ ครับ
ท่วมไปถึงชั้น2เนี่ยครับความเสียหายมันเลยวงกว้างและก็ลึกมากนะครับตรงนี้ก็เลยว่า
อืม แล้ว
มูลค่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่าผมว่าเมื่อก่อนผมให้ตัวเลขหลายๆสื่อไป 25,000 ล้านแต่ว่าหลังจากได้มีโอกาสอยู่ในสภาพความเป็นจริงต่อเนื่องมากขึ้นคุยกับคนที่เสียหายมากขึ้น
อืม ครับ
ผมว่ามันอาจจะมากกว่าตัวเลขนั้นอาจจะไปปาไปถึง 40,000 ล้าน 50,000 ล้านก็ได้ครับ
ทีนี้อย่างนี้ฮะท่านทรงพลครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานสภาหอการค้าสงขลาเนี่ยผมฟังเสียงท่านแล้วเนี่ยเสียงท่านก็สั่นเครือผมเองก็สงสารพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับคนหาดใหญ่อาจารย์วิษณุเครืองามกว่าคนหาดใหญ่ท่านรัฐมนตรีคมนาคมคุณพิพัฒน์รัชกิจปราการก็คนหาดใหญ่เรียนถามว่าต้องใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับที่จะฟื้นฟูในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของระบบไฟฟ้าถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยใช้ระยะเวลาฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจทางสังคมเนี่ย คิดว่า ประมาณสัก1 เดือนพอไหมครับหรือ2 เดือนครับท่านครับ
ผมมองไม่พอครับ1 เดือนมันไม่มีทางฟื้นฟูกลับมาในสภาพเดิมได้เลยฮะ1 เดือน
ครับ
เพราะว่าความสูญเสียตรงนี้มันเรียกว่ามันต้องตั้งหลักใหม่แล้วก็ต้องหาเม็ดเงินมาลงทุนในการทำให้สถานประกอบการทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมบ้านคนบ้านเรือนประชาชนกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
ผมมองไว้ที่3 เดือนครับจะเป็นเฟสที่ทำให้เมืองกลับมาได้เหมือนเดิมแต่จะมีบางประเภทธุรกิจเช่นโรงแรมที่ได้รับการสนับสนุนให้เร่งกู้โรงแรมให้ขึ้นมาได้ก่อนตรงนั้นเขาอาจจะต้องทำโดยโจทย์ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวปลายปีนี้ให้ทันถ้าเขาทำได้ตรงนั้นก็จะเป็นอานิสงส์ในการที่จะสามารถเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวได้แต่จริงๆโรงแรมเองถ้ามีแค่โรงแรมแต่ไม่มีองค์คาพยพหรือ
โอ้โห ครับ
supply chain อื่น ecosystem ที่เกี่ยวข้องมันก็ไม่น่าดึงดูดในการท่องเที่ยวได้เท่าเดิมครับ
ครับ
เมื่อก่อนหาดใหญ่คนมาเพราะว่าอะไรอาหารอร่อยคาเฟ่ของกิน nightlife entertainment ครบ แต่ถ้าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาไม่ได้ตามโรงแรมเนี่ย1 เดือนโรงแรมเปิดแต่ไม่มีอย่างองค์ประกอบอื่นเปิดไม่ทัน
ครับ
มันก็ยังไม่เกื้อหนุนให้เขาเข้ามาเที่ยวได้มากนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเร่งบูรณะทั้งระบบถ้าบูรณะทั้งระบบถ้าดูจากความเสียหายที่เกิดขึ้น1
คือ
เดือนเราไม่ทันนะครับ
อ่า
แค่ลำพังช่างหาช่างไฟช่างประปา น้ำก็มีบ้างยังไม่มีบ้างแรงบ้างไม่แรงบ้างทุกอย่างแรงงานก็แย่งกันนะครับทุกอย่างคือมันขาดแคลนมัน
ครับ
shortage หมดในพื้นที่เพราะทุกคนกระทบเป็นผู้ประสบภัยทั้งนั้นเราต้องเอาแรงงานต่างพื้นที่เข้ามาเอาความช่วยเหลือจากข้างนอกเข้ามา
อืม ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้เร็วหรือไม่ได้ง่ายนะครับทุกอย่างมันต้อง
อืม คืออย่างเงี้ยฮะ
ใช้ระยะเวลา
คืออย่างเงี้ยเราเหลือเวลาประมาณสัก2-3 นาทีนะฮะท่านทรงพลครับคือเรียกว่า ก็ต้องเรียนตามตรงนะฮะรัฐบาลเสี่ยหนูเนี่ยนะครับก็โดนถล่มเละบอกบริหารจัดการช้านะครับอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยอยากจะเรียนถามว่าความรู้สึกของภาคใต้เนี่ยในเรื่องของหาดใหญ่เนี่ยซึ่งผมก็ไปบ่อยมากเนี่ยนะเพราะคุณแม่เนี่ยเคยส่งผลไม้ผ่านหาดใหญ่ไปมาเลเซียและชาวมาเลเซียเนี่ยก็โดนน้ำท่วมหนักเหมือนกันอินโดนีเซียก็โดนศรีลังกาก็โดนเนี่ยเราจะช่วยเหลือกันยังไงครับในเรื่องของเรียกว่าภาพลักษณ์เนี่ยผมก็เชื่อท่านทรงพลเนี่ยว่าเรียกว่าใช้ระยะเวลา2 เดือนไม่พอแล้วครับฟื้นฟูตลาดกิมหยงเนี่ยโละสินค้ากันเพียบเลยนะครับต้องเริ่มต้นเรียกว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้วกันถามว่าเราจะใช้ระยะเวลาตรงนี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือไหมครับและพี่น้องประชาชนเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างช่วยเหลือตัวเองความรู้สึกของพี่น้องประชาชนต่อเรียกว่าภาครัฐเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับท่านครับ
คือเราก็ยังมองหาความจริงใจแล้วก็ความจริงจังที่ภาครัฐจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าโทษมองว่าการบริหารตรงนี้มีความผิดพลาดในการป้องกันน้ำท่วมหรือเปล่าผมว่าก็ เลี่ยงไม่ได้ครับผมว่าธรรมดาถ้าเรามีการป้องกันเตือนภัยให้ดีกว่านี้ความสูญเสียจะไม่มากขนาดนี้ไอ้เรื่องน้ำฟ้าฝนที่บอกว่าฝน300ปีเนี่ยเรายอมรับได้ว่าฝนนี้แรงกว่าทุกปีมันทำให้เกิดภัยน้ำท่วมได้แต่ความเสียหายมันไม่ควรจะเกิดเป็นวงกว้างขนาดนี้ถ้าเรารู้ตัวเพราะฉะนั้นระบบการเตือนภัยทั้งในท้องถิ่นเทศบาลนครหาดใหญ่เองก็มีการทำให้คนสื่อสารและเข้าใจคลาดเคลื่อนในความอันตรายเพราะเขามีประกาศว่าเอาอยู่เอาอยู่อย่างเงี้ยคนก็ไม่กลัวว่าจะน้ำท่วมเพราะเราก็มีความเชื่อมั่นอาจจะเป็น
ครับ อืม
mindset ที่เรามีความเข้าใจที่ เข้าใจว่าคลองรอหนึ่งจะช่วยระบายน้ำไม่เข้าตัวเมืองหลักได้
ใช่
ก็ทำให้เราชะล่าใจนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ความผิดของเราที่ต้องเรียนรู้ว่าบางอย่างเราต้องเอาข้อมูลวิทยาศาสตร์มาเรียนรู้ครับว่าปริมาณน้ำท่าปริมาณน้ำฝนพื้นที่น้ำสะเดาในคลองไหลมายังไงมีองค์ประกอบ1 2 3 4เราควรต้องย้ายแล้ว
คืออย่างนี้ฮะ
คือบางทีลำพังภาครัฐพูดมาแล้วแมสเสจในการสื่อสารก็ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน
อ่า
ถามว่า ภาครัฐมีส่วนรับผิดชอบไหมผมว่านี่คือมีส่วนเต็มๆ
ครับ
เราก็เลยอยากเห็นการ recovery ขึ้นมาโดยภาครัฐเนี่ยอัดมาตรการที่เข้าใจผู้ประกอบการหรือเข้าใจคนหาดใหญ่ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่อัดมาตรการมาแค่ว่าฉันให้แล้วว่าออกมาตรการให้แล้วนะที่หาดใหญ่ก็เป็นน้ำท่วมที่หนึ่งมันต้องแรงกว่านั้นมันต้องทำให้คนกลับมาได้มันต้องฟื้นธุรกิจกลับมาได้และผมเชื่อครับว่าถ้ามาตรการนี้แรงพอมีความพิเศษพอที่คนหาดใหญ่รู้สึกว่าภาครัฐช่วยจริงๆเขาจะยืนขึ้นด้วยแข้งของเขาแล้วแข้งของเขาขึ้นมาใหม่
อืม
คนหาดใหญ่คนสงขลาเรามี nature ที่สู้อยู่แล้วนะครับเราผ่านวิกฤตเราผ่านเหตุการณ์ยากลำบากมาไม่ใช่ครั้งแรกครั้งนี้หนักมากครับแต่ว่าถ้าเรามีความช่วยเหลือที่จริงใจจริงจังมากพอเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะกลับมาได้แต่เพียงแต่ต้องใช้เวลามากน้อย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน อืม
ต้องขึ้นกับแพ็กเกจที่เราได้มาครับแต่เราก็เสนอ
ครับ อีกขออีกหนึ่งคำถามอ่ะ
สิ่งที่เราต้องการไปทั้งหมดแล้วครับ
ขออีกหนึ่งคำถามครับท่านทรงพลครับอย่างคลองรอหนึ่งก็ดีคลองอู่ตะเภาก็ดีเนี่ยพยายามที่จะระบายน้ำเข้าทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันระบายทันไหมครับอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มีวิธีการมีกลยุทธ์ในการสร้างกำแพงเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นเมืองที่จมทะเลเมืองเวนิสที่ประเทศอิตาลีเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีการบริหารการจัดการที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าประเทศไทยเราเนี่ยมีการบริหารจัดการล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้ามีวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้าเนี่ยจะช่วยเหลือไหมครับในเรื่องคลองรอหนึ่งคลองอุตภเปาลงทะเลสาบสงขลา
ว่ามีส่วนช่วยครับคือมันเป็นระบบงานวิศวกรรมชลประทานวิศวกรรมในการบริหารน้ำครับ
อืมอืม
ถ้าเราเรียนรู้จากถอดเอาsuccess case ของต่างประเทศมาถอดบทเรียนว่าเขาทำยังไงในการบริหารน้ำไม่ว่าโตเกียวไม่ว่ารอตเทอร์ดัมเนเธอร์แลนด์หรือประเทศต่างๆที่มีปริมาณโอกาสน้ำท่วมในพื้นที่เมืองได้แต่เขาบริหารจัดการน้ำได้ผมว่าเราควรจะต้องลงทุนกับมันแทนที่จะมากู้ภัยหรือฟื้นเยียวยาเอาเงินมา
ถูก ใช่
preventive ดีกว่าแต่นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเราอ่อนก็คือว่าเราไม่สามารถจัดหางบประมาณมาลงทุนโครงการระดับใหญ่ในต่างจังหวัดได้เลย
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่กรุงเทพก็ไม่ทำงบประมาณหลัก2-3
ฮะ
หมื่นล้าน50,000 ล้านแสนล้านกล้าลงมาไหมที่หาดใหญ่ถ้าลงแล้วเมืองไม่ท่วมคุณก็ต้องทำครับ คุณเสียครั้งหนึ่งคุณเสียแบบนี้คุณเสียกี่แสนล้านเข้าไปแล้วแต่ว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นภาพการบริหารจัดการน้ำสร้างความเชื่อมั่นการค้าการลงทุนมันตามมาแน่นอนฮะ
อ่า อืม
ทุกวันนี้ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วคนจะผวาว่ามาลงเงินลงทุนที่นี่จะเจอแบบนี้อีกไหม
อืม
ไม่ความเชื่อมั่นนี้จะเกิดจากไหนก็ต้องเกิดจากการ
ครับครับ
ใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาทำแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องทุกรัฐบาลต้องวางงบประมาณเป็นงบต่อเนื่องไม่กับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ทำแล้วต้องไม่หยุดแล้วไม่ทำแบบคอร์รัปชันแล้วทำไม่จบทำไม่ดีอย่างเงี้ยต้องทำให้มันดีครับ
ใช่ ครับเอาละครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านทรงพลจังศิริวัฒนธำรงนะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจไปสู่พี่น้องชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับคงต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณโอ้โหน่าจะเป็นเดือนนะครับขอขอบพระคุณครับท่านทรงพลครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ชยาครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับ